ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของตัวแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับที่ได้ทำคลิปการถอนเงินไปในก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ลงรีวิวไปเนาะก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะมาอัปเดตช้านิดนึงนะครับเพิ่งหายป่วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในการเล่นและก็ในการถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะในส่วนของตัว Google Play Store นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยเฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าเล่นได้เหมือนเดิมนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับผมแอปนี้ไม่ต้องเสียเงินในการเล่นนะครับผมเล่นฟรีได้เลยนะครับตัวเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนเลยนะครับเดี๋ยวเราดูไปทีละเมนูนะเริ่มจากโปรไฟล์ของเรานะครับตัวโปรไฟล์เนี่ยจะเป็นการออกจากระบบปิดเสียงเอฟเฟกต์ปิดเสียงเพลงนะครับแล้วก็จะมีการใส่รหัสเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับถ้ามีรหัสเชิญเพื่อนเนี่ยของใครนะครับก็ใส่ได้เลยมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับและก็ด้านบนนะครับตรงในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับให้เป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้าถอนได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับถ้าเราใช้ iPhone หรือว่าระบบ iOS ในการดาวน์โหลดแอปเล่นเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าถอนเงินได้นั่นเองเวลาเราจะทำการถอนเนี่ยให้เราล็อกอินผ่านมือถือ Android เท่านั้นนะครับการถอนเงินจะมี 2 ช่องทางให้เลือกนะครับมี True Money Wallet และก็ PayPal ในการถอน True Money Wallet นะครับจะต้องมีเงินขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอยู่ที่100 บาทถอนได้สูงสุดถึง400 บาทนะครับในการถอน True Money Wallet นะครับคุณจะต้องมีคะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ 3.5M หรือ 3,500,000 เหรียญทองนั่นเองนะครับก็ดูตามรายการเลยว่าต้องใช้กี่คะแนนในการถอนเงินในส่วนของตัว PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่100 เหมือนกันนะครับสูงสุดจะแค่200นะการถอนเงินของ PayPal นะครับถ้าในส่วนของต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับสามารถใช้งานในส่วนของ PayPal ได้หรือว่าสมัครบัญชี PayPal ได้เนี่ยก็สามารถเล่นแอปนี้ได้เหมือนกันในส่วนของไทยของเราเนี่ยไม่สามารถใช้ PayPal ในการรับเงินได้แล้วนะเพราะว่าตัว PayPal เนี่ยมันมีการปรับปรุงแล้วก็อัปเดตใหม่นะครับยุ่งยากกว่าเดิมทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่สามารถใช้ PayPal ในการรับเงินแบบบุคคลธรรมดาได้แล้วนะครับจะต้องเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นนะครับในส่วนของตัว PayPal เนาะก็แนะนำเป็นในส่วนของ True Money Wallet และกันนะครับในการรับเงินในส่วนของแอปนี้ที่ผมถอนไปล่าสุดที่ผมลงคลิปไปเนี่ยเมื่อวันที่ 28 นะครับที่ผมถอนแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ 100 บาท Truemoney Wallet นะครับการชำระเงินเนี่ยเขาจะทำการตรวจสอบนะครับ5วันทำการไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์และก็วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับปกติจะใช้เวลาตรวจสอบ 7-12 ชั่วโมงตามวงเล็บที่เขาเขียนไว้นะครับอันนี้เป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปนะสำหรับวิธีการถอนเงินครั้งแรกเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยสมัครเข้ามาแล้วก็อยากจะถอนเงินครั้งแรกมันจะมีให้เรายืนยันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับและก็อีเมลนะทำให้เรียบร้อยก่อนการถอนนะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันเลยเนี่ยมันจะขึ้นให้เรายืนยันก่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมนูที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับเชิญเข้าร่วมขึ้นรายการนะครับรับโบนัสพิเศษรางวัลเนาะ400 ดอลลาร์นะครับ30 ที่นั่งนะครับก็เหลือเวลาอีก12 วันในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นการครองอันดับนะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนติดอันดับ1ถึง30 ก็จะได้รับเงินรางวัลไปใครที่ไม่ได้แนะนำหรือว่าไม่ได้เชิญเพื่อนเนี่ยก็ข้ามได้เลยสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับต้องเชิญเพื่อนเท่านั้นเนาะถึงจะเข้าร่วมรับเงินรางวัลตรงนี้ได้นะครับวิธีการเชิญนะครับคำเชิญเพื่อนใหม่แต่ละครั้งเนี่ยจะได้ 180,000 เหรียญทองนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะสำหรับคนที่ต้องการเชิญนะครับก็กดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถนำไปสร้างสรรค์ในการแนะนำต่อได้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของกฎการรับรางวัลให้ดูนะครับว่าอันดับนะครับ1ถึง30เนี่ยจะได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่แล้วก็มาดูได้นะครับตั้งแต่อันดับ1ถึงลำดับ30เลยนะครับต่อมานะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะมีการบอกนะครับว่าการเชิญเนี่ยเชิญอย่างไรนะครับแล้วก็รางวัลที่เราจะได้รับเนี่ย 180,000 เหรียญทองเนี่ยเราจะได้รับแบบไหนนะครับเขาแบ่งเป็นระดับตรงนี้นะครับ3เลเวลเนาะเราก็มาดูได้อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์โบนัสนะครับก็จะมีคะแนนเหรียญทอง500เหรียญทองด้านบนขวามือให้เรากดรับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองด้วยนะครับแล้วก็มีการเช็คอินนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะครับเราก็สามารถกดเช็คอินตรงนี้ในการรับคะแนนได้เลยนะครับกิจกรรมนะครับ400 ดอลลาร์เนี่ยก็กดเข้าร่วมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับมีงานประจำให้เราทำภารกิจด้วย3ช่องทางนะครับก็จะมีการรองรับโบนัสฟรีจากการเล่นเกมดาวน์โหลดแอปนะครับคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่5ล้านเหรียญทองนะครับทั้ง2ตัวเลยสามารถกดเข้าไปดูได้แล้วก็การเชิญเพื่อนด้านล่างเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านล่างในการเล่นเกมเนี่ยก็จะมีระดับนะครับ1 2นะครับแล้วก็เป็นโหมดท้าทายแล้วก็การแข่งขันนะครับเลือกโหมดในการเล่นได้เราเลือกโหมดท้าทายก่อนนะครับลำดับ1นะครับก็กดเข้าไปอันนี้จะเป็นเลเวลแรกในการเล่นนะครับในการจิ้มตัวผลไม้ที่เหมือนกัน3รูปนะครับถ้ามันเต็ม3รูปนะครับมันก็จะเป็นเลื่อนผ่านด่านต่อไปเนาะก็ให้เรากดเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับในการเล่นระดับแรกๆเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับยิ่งถ้าเราระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวการเล่นนะครับกดจิ้มตัวผลไม้ที่เหมือนกันได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับเมื่อเราผ่านระดับผ่านด่านเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนเหรียญทองให้เราจากการเล่นตรงนี้นะครับ อันนี้คือเล่นให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ตัวอย่างในการเล่น ถ้าเรากดตัวผลไม้ไม่เหมือนกันครบนะครับทั้งช่องเนี่ยมันก็จะจบเกมแล้วก็จะเริ่มเล่นใหม่นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวย้อนกลับเลยแล้วกันเนาะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของโหมดการแข่งขันนะครับโหมดการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ 1 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองเหมือนกันแต่ว่าจะมีการแข่งขันเหมือนกับแข่งขันกับคนอื่นนะครับว่าใครที่อยู่อันดับสูงกว่านะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นของแอปนี้ทั้งหมดแล้วก็การถอนเงินที่ได้รับมาครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็การถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอนในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับอาจจะทำการถอนก่อนแล้วก็ค่อยมาอัปเดตทีเดียวนะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ